ค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่
ดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
ะ
ะ
บ
ขออนุญาตถามถึงการมาร่วมมือกันในครั้งนี้ค่ะว่าเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ก็คือต้องบอกว่าจริงๆในเรื่องใครในกระจกเนี่ยนะครับเป็นนิยายที่มีแฟนๆติดตามมานานมากเพราะว่าเป็นนิยายที่มี base มาจากทางคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของโรคสมองซึ่งต้องบอกว่าเป็นปัญหาของคนในยุคนี้มากๆใช่ไหมครับคุณหมอก็เลยได้เอาเรื่องนี้มาทำเป็นนิยายและเราก็เห็นว่านิยายเรื่องนี้มันมีแฟนติดตามเยอะจะมี fanbase เยอะและที่สำคัญก็คือเป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็นอีกแนวหนึ่งของละครแนวซีรีส์วาย
อืม
ซึ่งซีรีส์วายของเรามันจะเป็นแนวออกค่อนข้าง thriller จะต้องมีการติดตามมีการหักมุมครับก็เลยเป็นการร่วมมือกันในครั้งนี้แล้วก็ต้องบอกว่าก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่วันนี้ทาง iQIYI เนี่ยได้หยิบเรื่องนี้มาเพื่อที่เราจะ on air ไปถึงหลายร้อยประเทศทั่วโลกใช่ไหมครับครับ
เรื่องราวของใครในกระจกนี้มีที่มาที่ไปยังไง
คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวของใครในกระจกเนี่ยนะคะเริ่มจาก หมายเริ่มจากตัวดำเนินเรื่องพระเอกเนี่ยมีชื่อเรื่องชื่อคล้ายคลึงกับลูกชายก็เลยน่าสนใจก็เลยฟังแล้วรู้สึก ชื่อนี้น่าสนใจก็เลยลองให้พี่หมอนะคะพี่แพทเนี่ยลองเล่าเรื่องราวของใครในกระจกให้ฟังว่า เส้นเรื่องเป็นยังไงแล้วมีความเป็นมาแล้วก็หักมุมค่อนข้างแบบเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างน่าสนใจค่ะ
อันนี้เป็น นอกจากเป็นวายแล้วยังมีความมีแบบระทึกขวัญอยู่ในเรื่องด้วย
มีความ dark หน่อยๆลุ้นตื่นเต้นแล้วก็เซ็กซี่เบาๆ
อืม อ่า
อ้
ครับ
เซ็กซี่
เป็นสิ่ง
าว
เบา
ที่ขาดไม่ได้เลย
ครับ
ๆใช่ใช่ ใช่
boys boy
spoil นิดนึง
<laughs> เซ็กซี่
ค่ะค่ะ
ในส่วนของนักแสดงล่ะคะในการคัดเลือกนักแสดง
ในเรื่องของการคัดเลือกนักแสดงเนี่ยเรามองตัวพระเอกที่ค่อนข้าง ซีเรียส กับการใช้ชีวิตแล้วก็การตามหา ว่าใคร หรือวิญญาณหรือใครที่ตามมาหาเขาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการค่อนข้าง casting ค่อนข้างใช้เวลานาน แล้วก็เฟ้นหาจริงๆกว่าจะได้เป็นพี่ตัวของเรามาค่ะ
คือจริงๆต้องเสริมนิดนึงครับตอนที่เรา casting เนี่ยเราค่อนข้าง มีนักแสดงให้เกียรติหลายท่านที่มา casting กับเราใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งในวัน casting เนี่ยก็ต้องบอกว่าแต่ละคนที่นั่งดูเนี่ยคือแบบมือจิกขนาด casting นะครับ
อืม
มือจิกเท้าจิกหมอนตีนจิกพื้นกันตลอดเพราะว่าแต่ละคนที่เล่นออกมาเนี่ยเขาส่ง พลังออกมา
อืม
ได้อย่างดีมากๆโดยเฉพาะน้องตัวกับทาง
อืม น้องเป็น
น้อง
เป็น
ต่อ
เป็นต่อต้องบอกเขาจะมีความเคมีที่มันเข้ากัน
โต
อ่า
อืม
มากๆและที่สำคัญอีกอย่างคือน้องเป็นต่อเนี่ย
อ่า
เขาตรงกับ character มากๆตรงตั้งแต่แววตาที่แบบไม่ได้
อืม
อืม
พูดแล้ว
อืมอืม
ที่เขาส่งออกมา
อืม
โดยที่วันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อ่านบทเยอะเลยนะแต่เขาสามารถ
ใช่ใช่
ส่งพลังของตัวละครออกมาได้ชัดเจนแล้วก็พอเมื่อสองคนเขาได้เข้ากันเนี่ยมันเป็นเคมีที่มันค่อนข้างแตกต่างแต่มันลงตัวมากๆครับ
อืม
อืม เราในฝั่งผู้บริหารเรามองภาพรวมของเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง
จริงๆ ภาพรวมก็ต้องบอกว่าใน ซีรีส์ใครในกระจกนี้นะครับเป็นซีรีส์ที่มีแฟนๆติดตามมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็มีคนอ่านในหลายๆประเทศฉะนั้นความคาดหวังเราก็คือเราคาดหวังว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้ตอบโจทย์หรือคนที่ติดตามซีรีส์เรื่องนี้กับอย่างที่สองคือในซีรีส์ของเกี่ยวกับ เรื่องของสมองเนี่ยคุณหมอก็มีจักรวาลอยู่ค่อนข้างหลายเรื่องอยู่ ก็คิดวางแผนกันต่อว่าคือถ้าเรื่องนี้เราสร้างแฟนติดตามเราสร้างไทม์ไลน์ได้อย่างชัดเจนอย่างที่ต้องการเรื่องอื่นๆก็น่าจะออกตามมาประมาณนั้นครับ
พอเป็นนิยายแล้วมาเป็นซีรีส์อย่างเงี้ย
ครับ
แน่นอนว่าคนอ่านกับคนดู target เขาจะมีเขาเรียกอะไรว่าจินตนาการ
ความคาดหวังครับ
ที่ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงที่มันให้มัน
ครับ
blend ให้มันเข้ากันยังไง
ก็จริงๆต้องบอกว่าการที่เรามีแฟนนิยายอยู่แล้วใช่ไหมครับการที่มาเป็นซีรีส์หรืออาจจะเป็นmovie เองก็ตามใช่ไหมครับมันก็ยังต้องมีความคาดหวังแต่ก็ต้องบอกว่าเราก็พยายามทำตาม step โดยที่เราจะมีคุณหมอ <coughs> นะครับซึ่งเป็นคุณหมอแพทย์เนี่ยเป็นคนให้คำแนะนำในตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกเองคุณหมอก็จะอยู่ในที่ casting ของเราใช่ไหมรวมถึงเส้นบทต่างๆเองเพื่อที่จะให้ตรงกับสิ่งที่คุณหมอวางไว้ให้ได้มากที่สุดประมาณนั้นครับ
ให้ ฝากแฟนๆติดตามซีรีส์เรื่องนี้นิดนึง
อ่ะเชิญครับ
พี่อ้ำเลยพี่อ้ำเลยให้พี่อ้ำเลย
ก็ต้องบอกว่าเป็น อีกหนึ่งความตั้งใจของซีรีส์วายของไทยนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะนำเสนออะไรที่แตกต่าง อย่างเช่นความเป็น thriller นะครับแล้วก็เป็น thriller ที่มีพื้นฐานมาจากคุณหมอ ซึ่งจะบอกว่าเส้นเรื่องของปัญหาในเรื่องเนี่ยที่เกี่ยวกับความคิดของตัวละครเป็นเส้นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆกับมนุษย์ทั่วไป นะครับว่าคุณหมอเอาปัญหาที่คุณหมอเจอเนี่ยมาเขียนเป็นนิยายนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของเส้นเรื่องความลุ้นระทึกความโรแมนติกความรักระหว่างทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากทั้งแฟนๆซีรีส์ชาวไทยนะครับแฟนๆซีรีส์ชาวจีนแล้วก็ยังหลายๆประเทศด้วยแล้วก็ทางคุณลีชางก็บอกว่าก็มีโอกาสที่ตอนนี้เราน่าจะไปฉายยังประเทศอื่นๆที่อาจจะเป็นพื้นที่ใหม่ๆของเราครับ
ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเรื่องใครในกระจกบนแอป iQIYI EP แรกตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาเวลา 2 ทุ่มบนแอป iQIYI และเว็บไซต์ iq.com เท่านั้นนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ สามารถรับชมได้ทั่วโลกนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ